ป.2 ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาวิทยาการคำนวณ เรื่องการใช้ซอฟต์แวร์และ จัดการระบบไฟล์งานนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเฉลยงานหน้าที่ 46 แล้วก็ 47 นะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วนะ ข้อที่ 1 ตอบข้อขอไข่นะครับ ข้อที่ 2 ตอบกอไก่ ข้อที่ 3 ตอบคอควาย ข้อที่ 4 ตอบขอไข่ ข้อที่ 5 ตอบกอไก่ ข้อที่ 6 ตอบกอไก่ ข้อที่ 7 ตอบขอไข่ ข้อที่ 8 ตอบกอไก่ ข้อที่ 9 ตอบขอไข่ ข้อที่ 10 ตอบคอควายนะครับ นักเรียนก็ตรวจ คำตอบให้ตัวเองแล้วก็ลงคะแนนไว้นะครับ ทีนี้เรามาเริ่ม ในเรื่องต่อไปกันเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ การใช้ซอฟต์แวร์ และการจัดระบบไฟล์งานนะครับ อันนี้ก็จะมีแต่เนื้อหานะ ซอฟต์แวร์คืออะไรนะครับ ซอฟต์แวร์ก็คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับที่สามารถตอบสนองการใช้งานของเราได้ตามความต้องการ ที่เราจะใช้หรือว่าที่เราจะสั่งให้มันทำอะไรนะครับ ซอฟต์แวร์พวกนี้เนี่ยจะมีพวกซอฟต์แวร์กราฟิก ซอฟต์แวร์นำเสนอนะครับ หรือว่าซอฟต์แวร์ที่ประมวลผลนะครับ เช่นโปรแกรม Microsoft Word กราฟิกก็จะเป็นซอฟต์แวร์ของโปรแกรม Paint อย่างนี้ไว้วาดภาพ นะครับ ทีนี้ ในปัจจุบันนี้นะครับมีซอฟต์แวร์ต่างๆมากมายนะครับให้เลือกใช้งาน ซึ่ง การเลือกใช้งานซอฟต์แวร์ได้ถูกต้องเนี่ย และเหมาะสมกับประเภทของงานเนี่ย จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นให้เราเนี่ยจับคู่สัญลักษณ์ของโปรแกรมที่ตรงกับ ลักษณะการใช้งานนะครับ โปรแกรม Paint เนี่ยนักเรียนก็ขีดเลยขีดของนักเรียนนะครับPaint ก็คือใช้วาดรูปนะครับ ส่วนโปรแกรม Microsoft Word เนี่ยตัว W เนี่ยนะครับ เป็นโปรแกรมสำหรับทำรายงานหรือทำงานเอกสารต่างๆนะครับ ส่วนโปรแกรม PowerPoint เนี่ยเป็น โปรแกรมที่ใช้สำหรับทำงานเสนอเหมือนที่ KruTan ทำงานนำเสนอเนี่ยมาสอนพวกเรานี่แหละนะครับ ทีนี้เรามาดูการใช้งานของซอฟต์แวร์นะครับ <coughs> การใช้งานของซอฟต์แวร์เนี่ยคือการใช้โปรแกรมต่างๆนะครับตามความต้องการของผู้ใช้ โดยเลือกให้ตรงประเภทของการใช้งาน ซึ่งซอฟต์แวร์ที่นิยมมาใช้งานนั่นก็คือ โปรแกรมกราฟิก โปรแกรมประมวลผล โปรแกรมนำเสนอเหมือนกับ 3 ตัวเมื่อกี้นี่แหละที่เราโยงไปนะครับโปรแกรมกราฟิกเนี่ยก็จะเป็นโปรแกรม Paint เนี่ยพวกนี้ก็จะใช้ระบายสีวาดภาพแต่งเติมสีนะครับ หรือว่าพิมพ์ข้อความลงไปก็ได้ นะครับ มาดูวิธีการเปิดโปรแกรม Paint นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 วิธีนะหนึ่งก็คือเปิดโปรแกรมโดยดับเบิลคลิกที่รูปโปรแกรม Paint ที่หน้าเดสก์ท็อปของเรานะครับดับเบิลคลิกก็คือคลิก 2 ครั้งนะครับ วิธีที่ 2 ก็คือกดปุ่มค้นหาตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปิดคอมพิวเตอร์มามันจะอยู่มุมซ้ายล่างนะครับ อยู่ตรง รูป Windows ตรงนี้นะครับ กดปุ่มค้นหาแล้วก็พิมพ์ ชื่อโปรแกรมนะครับ ชื่อโปรแกรม Paint มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ นะครับ แล้วเราก็กดคลิกเข้าไปนะครับ เมื่อเราเข้ามาในโปรแกรมนะครับ เราก็จะพบหน้าต่างโปรแกรมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูแถบเครื่องมือนะครับ แถบที่1เนี่ยคือตัวด้านบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นแถบชื่อนะครับ เราสามารถเซฟงานแล้วก็เปลี่ยนชื่องานเป็นชื่อไฟล์งานของตัวเองได้นะ ต่อไปแถบที่2นะครับเป็น ปุ่มควบคุมหน้าต่างการทำงานนะครับ ปุ่มขีดแรกก็คือจะพับหน้าจอลงมานะครับ ปุ่มที่2เนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็คือจะย่อขยายหน้าจอนะครับ ปุ่มที่3กากบาทนะครับก็คือปิดโปรแกรม นะครับ ต่อไปแถบเมนูที่3นะครับ เป็นชื่อของแถบเมนูนะไว้สำหรับ เซฟงานนะครับ เปลี่ยนหน้าตาของโปรแกรมเปลี่ยนฟังก์ชันการทำงานของโปรแกรม นะครับต่อไปแถบที่ 4 ก็คือแถบเครื่องมือนะครับ ก็จะมีเครื่องมือต่างๆเลยในโปรแกรม Paint ระบายสีวาดภาพดินสอยางลบนะครับ ต่อไปแถบที่5เนี่ย ก็จะเป็นพื้นที่การทำงาน พื้นที่การทำงานก็คือตัวกระดาษสีขาวเนี่ยโล่งๆนี้ใช่หมดเลยนะครับ ต่อไปแถบที่6นะครับ มุมย่อขยายนะครับ นักเรียนสามารถปรับย่อขยายได้นะก็จะเป็น 100% ก็จะเป็นหน้าจอเต็มนะครับ เราลบไปหน้าจอก็จะย่อลงนะครับ ต่อไปก็คือเป็นการสร้างไฟล์นะครับ โดยใช้โปรแกรม Paint นะครับ การสร้างไฟล์เนี่ยเป็นการเริ่มต้นการสร้างงานกราฟิกเลย นะครับ โดยขั้นตอนการสร้างไฟล์เนี่ย หรือว่าเอกสารใหม่เนี่ยสามารถทำได้ดังนี้นักเรียนมาดูตรงนี้นะครับ นี่ มันสามารถมีคีย์ลัดด้วยนะครับ กดที่คีย์บอร์ดนะครับ กดปุ่ม Ctrl นะครับ แล้วก็กดปุ่มตัว N นะครับ มันก็จะขึ้นคำสั่ง new นะหรือว่าเราจะไปที่แถบเครื่องมือนะครับ ไปที่แถบเครื่องมือแล้วก็กดไฟล์ตรงนี้ แล้วก็ มาตรงนี้นะครับ new นะครับ new กระดาษนะ ก็จะเปิดไฟล์งานขึ้นมา ก็จะเป็นหน้ากระดาษเปล่านะครับ ต่อไปก็คือ3เนี่ยเป็นการวาดภาพโดยใช้โปรแกรม Paint นะครับ นะก็จะมีพวกเครื่องมือนี่กลุ่มเครื่องมือสำหรับวาดรูปนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนนี้ มีดินสอยางลบถังสียางลบนะครับ จุ่ม เทียบสีนะครับแว่นขยายตัวอักษร อันนี้ก็จะเป็นพวกรูปร่างรูปทรงนะครับ อันนี้ปรับขนาดของเส้น อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มสีนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีที่มันไม่มีในนี้ได้ที่ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มโปรแกรม Paint 3D เวอร์ชันใหม่นะครับ ต่อไปก็คือมาดูตัวอย่างที่1นะครับ การวาดผีเสื้อ โดยโปรแกรม Paint นะครับ เราก็จะใช้เครื่องมือวงกลมเนี่ย เครื่องมือวงกลมเนี่ยวาดมาวาดเส้นทั้งหมดเลยนะครับ ใช้วงกลมหมดเลย เส้น1เส้น2เส้น3เส้น4เส้น5วงกลมที่5ครับ ต่อไปก็เลือกใช้ยางลบนะครับ ลบเส้นที่เราไม่ได้ใช้ออกนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นี่ เป็นหน้าตาแบบนี้เมื่อเราลบแล้วเนาะ ต่อไปเนี่ย ให้เขาบอกว่าให้เราใช้เครื่องมือวงกลมนะครับ วาดวงกลมตรงนี้นี่ นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือเนี่ย เส้นโค้งเนาะ เส้นโค้งวาด ส่วนนี้นะครับ ส่วนหนวดแล้วก็ส่วนลำตัวหลายตัวของมันนะครับ ต่อไปเครื่องมือที่4ก็จะเป็นถังสีนะครับ ใช้ถังสีเนี่ยลงสีตัวของผีเสื้อนะครับ ถ้าตรงนี้เนี่ยเวลาเราเปิดเรียนเราก็จะได้เรียนนะครับ ได้ฝึกทำนะ ต่อไปเป็นการบันทึกไฟล์นะครับ การบันทึกไฟล์เนี่ยในระหว่างการทำงานเนี่ยควรทำการบันทึกไฟล์งานเนี่ยเป็นระยะเป็นระยะนะครับ เพื่อป้องกันการผิดพลาดหรือว่าโปรแกรมค้างหรือว่าไฟดับนะครับ การบันทึกไฟล์เนี่ยมันก็จะมีคีย์ลัดเหมือนกันนะครับ ก่อนหน้านี้มันเป็นคีย์ลัด Ctrl N เนาะเป็นการเปิดไฟล์ใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็น Ctrl S นะครับ เป็นการเซฟไฟล์งานนะหรือว่าเราจะไปที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเซฟเนี่ยตรงรูปแผ่น CD สี่เหลี่ยมนะครับ เซฟนะครับ จากนั้นเราบันทึกชื่อเขียนชื่อลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเซฟตรงนี้ นะ ต่อไปวิธีที่2นะครับ วิธีที่2เป็นการบันทึกโดยใช้คำสั่ง save as นะ มีขั้นตอนคล้ายๆกับขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนที่1ก็คือไปที่ไฟล์ นะครับ จากนั้น กดขั้นตอนที่3เปลี่ยนชื่อนะครับตรวจสอบชื่อว่าเป็นเซฟใส่ชื่อเดิมไหมหรือว่าเราสามารถเซฟเป็นชื่อใหม่ แต่ไฟล์งานเดิมยังอยู่นะ แล้วก็กดเซฟนะครับ แต่ในขั้นตอนที่2เนี่ยให้เลือกคำสั่ง save as แทนนี่ ต่อไปนะครับเมื่อบันทึกงานเรียบร้อยแล้วนะครับ แถบแสดงชื่อไฟล์จะปรากฏชื่อไฟล์ งานของเรานี่เห็นไหม จากหน้าที่แล้วเนี่ย มันไม่มีชื่อไฟล์นะครับ มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อไฟล์งานเห็นไหมครับ ชื่อไฟล์งานกระต่าย ถ้า KruTan ตั้งว่าชื่อไฟล์งาน KruTan ก็จะเป็นว่าเขียนว่า KruTan ตรงนี้นะครับ อ่ะต่อไปเป็นการออกจากโปรแกรมนะครับ หรือว่าการปิดทำงานโปรแกรมนะครับ เราสามารถกดได้ 2 วิธีนะครับ ปุ่มคีย์ลัดก็คือปุ่ม Alternate F4 นะครับ ก็จะปิดนะครับ หรือว่าอันที่2เนี่ยก็คือไปที่มุมขวาบนนะครับ ให้กดปุ่มกากบาทนะครับ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือไปที่ไฟล์เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็ไปที่ exit นะครับ ข้างล่างสุดเลยนะครับ ก็จะปิดโปรแกรมนะก่อนปิดเนี่ยมันก็จะมีคำสั่งขึ้นมาว่าเราจะเซฟงานไหมหรือไม่เซฟนะครับ ถ้าเซฟให้เรากดเซฟถ้าไม่เซฟก็ให้เรากด no นะครับ ไม่ต้องบันทึกนะอ่ะต่อไปเป็นการขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ การเลือกไฟล์งานโปรแกรม Paint หรือว่าการเรียกใช้ไฟล์งานที่มีอยู่แล้วนะครับ ที่มีอยู่ในตัวเครื่องของเราเนี่ยนำมาปรับปรุงแก้ไขหรือว่ามาระบายตกแต่งเพิ่ม สมมติใครทำงานไม่เสร็จอย่างเงี้ยค่าต่อไป KruTan ก็อาจจะให้เราแก้ไขงานเดิมทำงานเดิมให้เสร็จเราก็ไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็ไปที่ Open หรือเราจะกดคีย์ลัดเหมือนเดิมก็ได้นะครับ กด Ctrl นะครับ บวกตัว O นะ Ctrl O นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์งานนี่ แล้วก็กดปุ่ม Open ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนทั้งหมดนะครับ ในการใช้งานโปรแกรม Paint เนาะต่อไปเป็นคำศัพท์นะครับ exit นะครับแปลว่าทางออกหรือว่าปิดการทำงานของโปรแกรมนะครับ save ก็คือเก็บไว้หรือว่าบันทึกนะครับ เป็นการเก็บไฟล์งานให้ใช้งานได้ในภายหลังนะครับโอเคสำหรับวันนี้วิชาวิทยาการคำนวณก็มีเพียงเท่านี้นะครับ นักเรียนอย่าลืมทำงานหน้าที่ 51 ด้วยนะครับโอเคครับ ดูแลตัวเองรักษาตัวนะครับ สวัสดีครับ